สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกุมภ์ทุกท่านเลยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานชาวราศีกุมภ์ เรามาดูว่าพลังงานชาวราศีกุมภ์เป็นยังไงบ้าง อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคะชาวราศีกุมภ์ ขอชาวราศีกุมภ์ค่ะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมภ์นะ เรื่องราวข่าวดี ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมภ์ทุกท่านเลย ที่เข้ามารับชม ใบแรก ว้าว สวยงามมากๆเลย 9 เหรียญแล้วก็เดอะสตาร์เกิดขึ้นนะคะ คุณกำลังมีความสุขมากๆ ขอบอกเลย สิ่งที่คุณอธิษฐาน สิ่งที่คุณขอไว้กำลังที่จะ ได้รับ หรือว่าตอนนี้คุณแฮปปี้มีเสน่ห์ หรือว่าคุณกำลังได้รับเติมเต็มสิ่งนั้นแล้วจริงๆ พลังงานของ ความมั่นคง ความสุข ความสมบูรณ์แบบในตัวตนของคุณมากๆ จงเชื่อและจงศรัทธาในสิ่งที่คุณทำและมุ่งหวัง เพราะว่ามันกำลังจะเกิดเรื่องราวการเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆเข้ามา โอกาสใหม่ๆเข้ามา ความสำเร็จในเรื่องของการเงิน ความสำเร็จในเรื่องของการงาน คุณกำลังที่จะประสบความสำเร็จ และเป็น energy ของแรงบันดาลใจ พลังใจของคุณมากๆ นี่คือตัวตนของคุณชาวราศีกุมภ์ธาตุลม คุณกำลังโสดแบบมีเสน่ห์ โสดสวยรวยมีเสน่ห์มากๆ และ อีกสิ่งที่คุณต้องการและไขว่คว้าคืออะไร สิ่งนั้นจงทำให้ได้ เพราะว่า สิ่งที่คุณกำลังดึง ไขว่คว้ามานั้น มันจะเกิดความคุ้มค่ามากๆ ถ้าตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณเต็มอิ่มกับตัวเองบางเรื่อง แต่คุณต้องการที่จะมีโมเมนต์ใหม่ๆ หรือว่าโอกาสใหม่ๆ บางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณสามารถที่จะทำได้เลย คุณสามารถใช้ความเก่งของคุณ ใช้ความฉลาดของคุณ และก็ก้าวเข้าสู่การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ คว้าสิ่งนั้นมา คว้าชัยชนะ คว้าเหรียญทองให้กับตัวเอง อาจจะเป็นการขยับขยายการเติบโตในเรื่องของการงานหรือว่าธุรกิจ หรืออาจจะอยากทำอะไรเพิ่มเติม หรือมีมุมมองใหม่ๆ สิ่งที่อยากที่จะทำจริงๆ อาจจะเป็นการช่วยเหลือผู้คน หรือว่าเป็นความฝันที่คุณอยากที่จะทำให้ได้ อยากที่จะเติบโตในวันข้างหน้า หรือว่ากำลังที่จะประสบความสำเร็จมากๆเลยเกี่ยวกับ ชื่อเสียงในหน้าที่การงาน หรือว่าสิ่งที่คุณอยากที่จะทำ ออร่ามากๆในช่วงนี้ ชาวราศีกุมภ์คุณออร่ามากๆ แล้วคุณกำลัง มีความสุขมาก คุณพร้อมจริงๆที่จะได้ เจอความรัก พร้อมจริงๆที่คุณจะได้มีเงินนะคะ ได้ใช้ชีวิตอย่างที่คุณต้องการนะคะ 9 เหรียญนั่นคือความสุขสบายอยู่แล้ว โสดสวยรวยมีเสน่ห์นะคะ อย่างที่ต้องการ และคุณอยากที่จะได้อะไรอีก เพราะฉะนั้นความฝันของคุณที่มีมากกว่านั้นจงทำให้ได้ เพราะว่ามันกำลังมีการ ต่อยอดไปสู่สิ่งใหม่ ตอนนี้เวลานี้คุณอาจจะคิดอะไรยังไม่ออกก็ได้ แต่ในอนาคตอันใกล้ หรือว่าในช่วงปีหน้าคุณอาจจะมี plan อะไรบางสิ่งบางอย่างกับตัวเองก็ได้เช่นกัน หรือถ้าตอนนี้คุณรู้สึกเบื่อกับตัวเองในบางเรื่อง เต็มอิ่มในบางอย่างนะ ต้องหาความต้องการความตื่นเต้น หรือว่าความเชื่อบางอย่างในตัวเอง ความฝัน หรือกำลังรู้สึกว่า ไม่รู้จะทำอะไรดี ขอให้คุณรู้สึกถึงความเชื่อลึกๆภายในจิตวิญญาณของคุณ ที่คุณชอบในเรื่องของดวงดาว ชอบในเรื่องของแรงดึงดูดจักรวาล ลองมองขึ้นไปบนท้องฟ้า ลองมองขึ้นไปบนนอกโลกนะคะ มีดวงดาวมากมาย เห็นดวงดาวมากมาย เห็นทางช้างเผือกนะคะ ที่มันกว้างใหญ่ไพศาลมากๆเลย เพราะฉะนั้นคุณอยากที่จะทำอะไร คุณอยากที่จะมีแรงบันดาลใจกับ ตัวเอง ลุยได้เลยเต็มที่ เรียกได้ว่า โสดสวยและก็มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ เชื่อว่าคุณกำลังได้ตัดสินใจกับอะไรบางอย่างกับตัวเอง แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าลังเลกับอะไรตัวเองตอนนี้ รู้สึกตัดสินใจ ไม่ได้เลย ไม่รู้จะทำยังไงดี มีความเชื่อในตัวเองค่ะ จงมั่นใจในตัวเอง เพราะว่าคุณมีเสน่ห์มาก เสน่ห์แล้วก็สง่างาม แล้วก็มีเอกลักษณ์ด้วย คุณมีความสามารถหลายด้านมากๆเลยนะคะ จงเชื่อมั่นในตัวคุณเอง และนี่คือ energy ของคุณชาวราศีกุมภ์ เชื่อและศรัทธาในพลังงานในตัวตนของคุณ ใบนี้จะออกมา Five of Pentacles อย่าท้อ อย่าท้อใจไป ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณหมดไฟกับตัวเอง คุณกำลังกังวล คุณกำลังรู้สึกอะไรบางอย่างก็ตามแต่ค่ะ เหนื่อยก็พัก หยุด ถ้าพร้อมลุกขึ้นมา เพราะว่าสิ่งที่คุณรอคอยคือความมั่นคง ความมั่งคั่ง หรือว่าความสำเร็จในชีวิตในเรื่องของการเงิน และถ้าคุณรู้สึกว่าคุณกำลังเหนื่อย ถ้าคุณพักเหนื่อยพอแล้ว พร้อมแล้วลุกขึ้นมานะคะ หยิบกุญแจเปิดประตู เปิดประตู เปิดโอกาสให้หัวใจของคุณได้สัมผัสกับความสำเร็จที่มันกำลังจะเกิดขึ้น 9เหรียญคือความเรียบหรูดูดีมีเสน่ห์ ความร่ำรวย ความอุดมสมบูรณ์ในตัวเองอยู่แล้ว แต่อะไรที่คุณมองหามากกว่านั้น หาตัวตนของตัวคุณเองให้เจอ และถ้าเกิดว่ายังหาไม่เจอหรือว่ากำลังท้อ ลองออกไปสู่สิ่งใหม่ๆค่ะ อย่างที่บอกว่ามองขึ้นไปบนท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ หรือออกไปสู่สิ่งใหม่ๆ ออกเดินทาง ออกไปสู่ธรรมชาติ ออกไปสู่ธรรมชาติที่เป็นต้นไม้ น้ำ ทะเลภูเขาแบบนั้นก็ได้ จงใช้พลังงานบางอย่างที่คุณคอนเน็กเชื่อมโยงกับธรรมชาติ เชื่อมโยงกับจิตวิญญาณของคุณ และคุณจะได้รับคำตอบในสิ่งที่คุณถามหา สวยงามมากๆ ชาวราศีกุมภ์ บางอย่างกำลังพิสูจน์ให้คุณได้เห็น ความสำเร็จของตัวคุณเอง บางอย่างกำลังที่จะทำให้คุณได้ ว้าว The Sun เกิดขึ้น The Emperor เกิดขึ้น คุณเชื่อไหมว่า สิ่งที่คุณตามหา สิ่งที่คุณรอคอยกำลังวิ่งเข้ามาหาคุณ คุณพร้อมที่จะพบเจอความรักที่เป็นความรักครั้งใหม่ สิ่งที่กำลังรู้สึกแล้วก็กำลังเห็นตอนนี้ก็คือ ถ้าคุณพร้อมในเรื่องของความรัก คุณสามารถที่จะเปิดทางเปิดใจให้คุณได้พบเจอพบรัก คุณกำลังเจอเนื้อคู่ของคุณ คุณกำลังได้ออกไปสู่หนทางความสำเร็จ หรือว่าการตื่นรู้ในมุมมองใหม่ๆของชีวิต คุณกำลังได้เกิดความอุดมสมบูรณ์ความสุขของตัวเองจริงๆ คุณกำลังได้คอนเน็กเชื่อมโยงกับพลังงานมหัศจรรย์มากๆในตัวตนของคุณ คุณกำลังได้ใช้วิชาความรู้ความสามารถของคุณ ความเป็นตัวตนของคุณ และความเก่งความฉลาดที่คุณมี สร้างความสำเร็จของคุณได้ไปสู่โลกใหม่ไปสู่สิ่งใหม่ๆที่คุณต้องการ ทั้งตำแหน่งหน้าที่การงานการเติบโต ทั้งเปลี่ยน energy พลังงานของตัวคุณเอง จากที่ดูแข็งๆตรงๆ อาจจะดูอะไรที่มันแบบ เหมือนกับขาดอะไรไปอย่างนึง หรือคุณกำลังค้นหาตามหาอะไรในตัวเองอยู่ จุดหนึ่งของชีวิตเมื่อคุณพร้อม คุณแค่เปิดทางและเปิดใจให้คุณ connect เชื่อมโยงกับ The Sun ให้คุณได้เชื่อมโยงกับธรรมชาตินะคะอย่างที่บอก The Sun ดวงอาทิตย์ที่คุณเชื่อมโยง ถ้าคุณเชื่อในพลังงานของแรงดึงดูดและจักรวาล ออกไปตามหาธรรมชาติของคุณ ธรรมชาติจะส่งสัญญาณให้คุณได้เปลี่ยน energy พลังงานของตัวตนของคุณ ให้เป็นพลังงานของความสุข ความเบาสบาย หรือว่าเปิดจักระในการตื่นรู้อะไรใหม่ๆให้กับตัวเอง ได้ก้าวเข้าสู่ อะไรที่มันเติบโตมากขึ้น เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น อาจจะเร็วๆนี้หรือว่าอาจจะในช่วงปีหน้าก็ได้ เช่นตำแหน่งหน้าที่การงานการเติบโตที่มากขึ้น ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบที่มากขึ้น แต่มันทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น เพราะคุณอาจจะยอมรับบางอย่าง เพราะคุณอาจจะเข้าใจอะไรบางสิ่งบางอย่างมากขึ้น ความรักกำลังมีความรักที่เป็นรักแท้เข้ามาหาคุณ คุณกำลังได้เปลี่ยนแปลง energy ของตัวคุณเองก้าวเข้าสู่จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ ความสำเร็จที่กำลังจะได้ คุณกำลังได้รับข่าวดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือกำลังได้เปลี่ยน จากที่มีอยู่แล้วกลายเป็นมีมากขึ้น ประสบความสำเร็จแบบยิ่งใหญ่มากขึ้น อาจจะได้ไปสู่การขยายกิจการธุรกิจหน้าที่การงานต่างประเทศ หรือว่าการได้พบเจอคู่ที่เป็นต่างชาติ หรือว่าคู่ที่เข้ามาเป็นคู่ชีวิต เข้ามา support ดูแลคุณได้ทั้งชีวิตเลย อาจจะได้คู่ที่รวยนะคะ ร่ำรวยเป็นเจ้าสัวเข้ามาในชีวิต หรือว่าเป็นคู่ที่ตรงสเปค ตรงหัวใจ เหมือนที่คุณอธิษฐาน เหมือนที่คุณขอไว้เลย มันเป็นความเซอร์ไพรส์แบบนั้น สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะว่าอย่างที่รู้สึก2ใบแรกว่าเหมือนกับบางอย่างกำลังจะถูกเปลี่ยนแปลงด้วยพลังงานในตัวตนของคุณ และสิ่งนั้นกำลังสะท้อนมาให้คุณได้ถูกเซอร์ไพรส์กับสิ่งที่คุณพบเจอ เซอร์ไพรส์กับความรัก เซอร์ไพรส์กับความสำเร็จ เซอร์ไพรส์กับโอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะว่าคุณกำลังเหมือนตอบรับกับแรงดึงดูด ตอบรับกับความสุขของตัวเองมากๆเลย เขาเรียกว่าช่วงนี้เป็นจังหวะชีวิตที่ ออร่า มีแสงสว่าง มีหนทาง สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นกับคุณมากๆ สวยงามมากๆ อดใจนิดนึง รอหน่อยนิดนึง ถ้าคุณพร้อมเมื่อไหร่ คุณสามารถที่จะไขความลับในตัวตนของคุณเองได้เลย จริงๆ อันนี้เรื่องจริงนะคะ สวยงามมากๆ เพราะว่าสัญชาตญาณของคุณ กำลังบอกคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังบอกคุณให้รู้ว่า ขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเอง สิ่งที่คุณกำลังตัดสินใจ สิ่งที่คุณกำลังมองหา สิ่งที่คุณโฟกัส กำลังจะเกิดขึ้น อะไรที่คุณรู้สึกอยากได้คำตอบ อะไรที่คุณรอคอยอยู่ลึกๆในจิตวิญญาณของคุณในใจของคุณ คุณกำลังที่จะได้เห็นความจริงบางอย่าง คุณกำลังได้รับคำตอบในสิ่งนั้น จงตัดสินใจ ตรงไปตรงมา ตัดสินใจตามความรู้สึกและหัวใจของคุณ คุณจะพบเจอพลังมหัศจรรย์ของแรงดึงดูดที่มีในตัวตนของคุณเอง เชื่อในสิ่งที่ถูกต้อง ทำสิ่งที่ถูกต้อง ตัดสินใจในสิ่งที่ถูกต้อง จะนำพาให้คุณประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์มากๆ และประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานไปสู่การมีชื่อเสียงนะคะ แล้วก็ connection ใหม่ๆ ในเรื่องของธุรกิจหน้าที่การงานนั่นเอง Five of Cups มีใครบางคนส่งความรู้สึกเสียใจมาให้กับคุณ คุณอาจจะได้ตัดจบอะไรกับบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าคุณกำลังเริ่มต้นใหม่กับอะไรบางอย่างก็แล้วแต่ ขอให้คุณเชื่อมั่นว่าตอนนี้ชีวิตคือการเริ่มต้นในทุกวัน ปล่อยวางกับอะไรที่มันค้างคา และก็จงเชิดหน้าสู่สิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณดีกว่านะคะ ชาวราศีกุมภ์ สวยงามมากๆ Two of Swords อะไรที่ยังตัดสินใจไม่ได้ อะไรที่รู้สึกว่ารอนิดนึง เพราะว่า The Fool รอนิดนึง เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าอนาคตของคุณ กำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงไปสู่อนาคตที่ดีกว่า สิ่งที่คุณกำลังตัดสินใจ สิ่งที่คุณเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตัวคุณเอง คุณกำลังได้ออกเดินทางไปสู่อนาคตใหม่ มีบ้านใหม่ มีสิ่งใหม่ๆ ได้โยกย้ายที่ทำงานที่อยู่ หรือว่าการเรียนต่อ หรือว่าการเดินทางต่างประเทศดีกว่า และถ้าคุณรู้สึกว่าอะไรที่คุณกำลังติดอยู่ในใจ จงออกไปสู่ธรรมชาติ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางไกล คุณมีเกณฑ์ที่ได้สัมผัสกับธรรมชาติ คุณกำลังได้สัมผัสบางอย่างในจิตวิญญาณของคุณ คุณกำลังได้สัมผัสกับสิ่งที่คุณไม่เคยได้สัมผัส คุณกำลังได้สัมผัสกับเรื่องราวความรักที่ไม่น่าเชื่อ และสิ่งที่คุณมั่นใจมากๆ ว่าอะไรที่ใช่ก็คือใช่ อะไรที่ไม่ใช่จะออกไปจากชีวิตของคุณ มันจะทำให้คุณได้ตัดสินใจได้อย่างมั่นใจและก็ภาคภูมิใจ เพราะว่าคุณเชื่อมั่นในตัวคุณเอง ถ้าคุณรู้สึกอ่อนแอ ถ้าคุณรู้สึกล้า ขอให้คุณนิ่ง แล้วคุณลองถามตัวเองค่ะ ว่า คุณต้องการอะไร หรือสิ่งนั้นต้องการให้คุณตัดสินใจหรือว่าเดินทางไปในทิศทางไหน ขอให้คุณได้มองเห็นเป้าหมายอนาคตของคุณที่คุณต้องการ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไร ไม่ว่าจะเป็นความรักคู่ชีวิต เขาจะต้องมาในหนทางเดียวกันกับคุณ และถ้าคุณมีเป้าหมายอะไร จงทำตามเป้าหมายและความฝันของคุณ เพราะคุณจะประสบความสำเร็จ สวยงามมากๆ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะว่าบางอย่างกำลังทำให้คุณได้ลังเลกับบางเรื่อง แต่เชื่อว่าสัญชาตญาณที่คุณมีกำลังทำให้คุณไปสู่อิสรภาพ อิสรภาพทางชีวิต อิสรภาพทางความคิด อิสรภาพทุกอย่างที่คุณอยากที่จะทำ อนุญาตให้จิตวิญญาณของคุณ อนุญาตให้ตัวตนของคุณได้ปลดปล่อยกับอะไรเก่าๆเดิมๆทิ้งไป เริ่มต้นชีวิตใหม่ รับ energy พลังงานใหม่ๆ connect กับจักรวาล connect กับสิ่งที่คุณเชื่อ และจงเชื่อมั่นในตัวคุณเอง สวยงามมากๆ ชาวราศีกุมภ์ ขอคำตอบของชาวราศีกุมภ์ค่ะ ขอคำตอบของคุณ เชื่อว่าคุณมีพลังงานพิเศษที่คุณปฏิเสธไม่ได้ กำลังจะเข้ามาหาคุณ The situation will improve เดี๋ยวสถานการณ์มันจะดีขึ้น ปล่อยวาง แล้วก็ให้อภัย อโหสิกรรมกับสิ่งนั้น เชื่อมั่นในตัวคุณเอง ความดี สิ่งใหม่ๆ จะทำให้คุณได้เห็นผลลัพธ์ใหม่ๆในชีวิต เดี๋ยวทุกอย่างมันจะคลี่คลาย เปลี่ยนแปลง โยกย้ายไปสู่อนาคตที่ดีกว่า ขอให้คุณจึงมั่นใจ จงมั่นใจในตัวเองค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า นี่คือสถานการณ์ความสำเร็จชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ และเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้ง วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ